ในสนามรบที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความไม่แน่นอน พลซุ่มยิงคือหนึ่งในกำลังที่สำคัญที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของภารกิจได้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว อาวุธคู่กายของพวกเขาคือปืนไรเฟิลยาวสำหรับซุ่มยิง ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อความแม่นยำระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นระยะทางไกลหลายร้อยเมตร หรือสถานการณ์ที่ต้องการการตอบสนองรวดเร็ว ไรเฟิลซุ่มยิงไม่ได้มีบทบาทเพียงแค่ในสงคราม แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในภารกิจทางยุทธวิธีต่างๆ โดยเฉพาะปืนไรเฟิลของกองทัพสหรัฐที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตอบสนองในทุกสถานการณ์ หนึ่งในนั้นก็คือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณไปรู้จักกับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไรเฟิลซุ่มยิงระดับตำนาน มาดูกันว่าทำไมมันถึงกลายเป็นอาวุธสำคัญในสงครามยุคสมัยใหม่ และอะไรที่ทำให้มันแตกต่างจากไรเฟิลซุ่มยิงรุ่นอื่นๆ ทั้งในแง่ของการออกแบบและการใช้งานจริง ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บทบาทของพลซุ่มยิงในสนามรบสมัยใหม่ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จากความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในสงครามที่ซับซ้อน โดยเฉพาะในสงครามอิรักและอัฟกานิสถาน ท่ามกลางความขัดแย้งเหล่านี้ ไรเฟิลซุ่มยิงแบบดั้งเดิม เช่น เอ็ม ยี่สิบสี่ Sniper Weapon System ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงแบบ Bolt Action แม้จะได้รับการยกย่องมาเป็นเวลานานถึงความแม่นยำสูง แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มถูกมองว่ามีข้อจำกัดในหลายด้าน เอ็ม ยี่สิบสี่ เป็นอาวุธที่ถูกพัฒนาเพื่อการยิงระยะไกลโดยเฉพาะ แต่ระบบ Bolt Action ทำให้ทหารต้องเสียเวลาหลายวินาทีในการดึงลูกเลื่อน เพื่อยิงซ้ำในแต่ละครั้ง ส่งผลให้การตอบสนองในสถานการณ์ที่ต้องการความรวดเร็ว เช่นการยิงตอบโต้ หรือการเผชิญหน้ากับเป้าหมายหลายคนในเวลาเดียวกัน เป็นไปได้ยากที่จะกำจัด อีกทั้งน้ำหนักของ เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็ค่อนข้างมาก ทำให้การพกพาในภูมิประเทศที่ท้าทาย เช่นภูเขาในอัฟกัน หรือการปฏิบัติการในเขตเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวาง กลายเป็นเรื่องที่ยากลำบาก สงครามในตะวันออกกลางเผยให้เห็นถึงข้อจำกัดของอาวุธที่ใช้ในปัจจุบัน ทหารจำเป็นต้องมีอาวุธที่สามารถตอบสนองในสถานการณ์ได้หลากหลาย โดยเฉพาะไรเฟิลที่รวมคุณสมบัติความแม่นยำในการยิงระยะไกล และความสามารถในการยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว ความต้องการนี้นำไปสู่แนวคิดในการพัฒนาไรเฟิลซุ่มยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งสามารถเติมเต็มช่องว่างที่หายไปของ เอ็ม ยี่สิบสี่ ได้ ในปี สองพันห้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนา เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งเกิดขึ้นจากบทเรียนในสงครามอิรักและอัฟกันที่เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันหนึ่ง กองทัพสหรัฐได้เปิดตัวโครงการ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ Semi-Automatic Sniper Rifle หรือ เอส เอ เอส อาร์ โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการแทนที่ เอ็ม ยี่สิบสี่ เพื่อให้พลซุ่มยิงมีอาวุธที่ตอบสนองได้เร็วกว่า ในสถานการณ์ที่ต้องการการยิงต่อเนื่อง เพิ่มความยืดหยุ่นให้เหมาะสมกับทั้งการยิงในระยะไกล และการยิงในระยะใกล้ ที่ต้องการการตอบสนองอย่างรวดเร็ว สามารถพกพาได้ง่าย และติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย เช่นกล้องเล็ง ท่อลดเสียง และไฟฉาย โครงการ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส เอ เอส อาร์ เปิดให้บริษัทผู้ผลิตอาวุธทั่วสหรัฐเข้าร่วมเสนอการออกแบบไรเฟิลซุ่มยิงที่ตรงตามคุณสมบัติที่กองทัพกำหนด หนึ่งในผู้เข้าร่วมที่โดดเด่นที่สุด คือ Knight Armament Company หรือ เค เอ ซี ซึ่งนำเสนอการพัฒนาบนพื้นฐานของ เอส อาร์ ยี่สิบห้า เอส อาร์ ยี่สิบห้า เป็นไรเฟิลซุ่มยิงแบบกึ่งอัตโนมัติที่มีชื่อเสียงในกลุ่มหน่วยรบพิเศษ เค เอ ซี ได้ปรับปรุง เอส อาร์ ยี่สิบห้า เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพสหรัฐ เช่นการออกแบบระบบรางใหม่ที่ช่วยให้พลซุ่มยิงสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้ง่าย การเพิ่ม flash hider และท่อลดเสียง เพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลากลางคืน หรือสถานการณ์ที่ต้องการความเงียบ จนไปถึงการปรับโครงสร้างให้เบาขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงและความแม่นยำ หลังจากการทดสอบและประเมินแบบจากผู้เข้าแข่งขันหลายราย Knight Armament ได้รับเลือกในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้า ซึ่งจัดขึ้นโดยกองทัพบกสหรัฐ ในสัญญามูลค่า สิบเอ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับทาง เค เอ ซี เป็นผู้พัฒนาและผลิตไรเฟิลรุ่นใหม่ ภายใต้โครงการ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส เอ เอส อาร์ อาวุธที่เสนอโดย เค เอ ซี โดดเด่นด้วยคุณสมบัติ ระบบกึ่งอัตโนมัติ เพิ่มความเร็วในการยิงต่อเนื่อง ลดเวลาที่สูญเสียไปกับการดึงลูกเลื่อน สามารถติดตั้งกล้องเล็งระยะไกล กล้องมองกลางคืน และอุปกรณ์อื่นๆได้ง่าย เหมาะสำหรับพลซุ่มยิงทั้งสองมือ ด้วยการออกแบบที่มีฟังก์ชันการใช้งานทั้งถนัดซ้ายและขวา เช่นปุ่มปลดแมกกาซีน และโบลต์ทั้งสองด้าน ในปี สองพันเจ็ด เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้าสู่การทดสอบภาคสนามขั้นสุดท้ายที่ฐานทัพฟอร์ตทรัมป์ในนิวยอร์ก โดยผู้ทดสอบประกอบไปด้วย หน่วยซุ่มยิง Mountain Division ที่ สิบ และหน่วยรบพิเศษ อาวุธได้ถูกนำไปใช้ในสถานการณ์จำลองที่เหมือนกับสนามรบจริง เพื่อประเมินว่าอาวุธสามารถตอบสนองความต้องการของพลซุ่มยิงได้หรือไม่
Oof, nice, you got it.
ผลการทดสอบระบุว่า เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีความแม่นยำและประสิทธิภาพการยิงต่อเนื่องที่เหนือกว่าไรเฟิลซุ่มยิงแบบ bolt action อย่าง เอ็ม ยี่สิบสี่ อย่างชัดเจน หลังจากการทดสอบ เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ได้รับการอนุมัติจากกองทัพ และเปลี่ยนชื่อเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ Semi Automatic Sniper System หรือ เอส เอ เอส เอส พร้อมเข้าสู่กระบวนการผลิต และส่งมอบในปีถัดไป
Got it.
หลังจากการพัฒนาเสร็จสิ้น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีน้ำหนักมวลรวม หกจุดสองเจ็ด กิโลกรัม เมื่อไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นกล้องเล็งและตัวเก็บเสียง ความยาวของตัวอาวุธสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน โดยมีความยาว หนึ่งพันยี่สิบเก้า มิลลิเมตร หรือ สี่สิบจุดห้าหนึ่ง นิ้ว เมื่อพานท้ายหดสุด และสามารถยืดความยาวออกไปได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร หรือ สี่สิบหกจุดห้า นิ้ว เมื่อพานท้ายยืดสุด และติดตั้งตัวเก็บเสียง ความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้าร้อยแปด มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงระยะไกล เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รองรับกระสุนมาตรฐานนาโต้ขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด แอล อาร์ ซึ่งได้รับการยอมรับในด้านประสิทธิภาพสำหรับการยิงระยะไกล โดยความเร็วกระสุนที่ปากกระบอกปืนอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม เมตรต่อวินาที หรือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฟุตต่อวินาที ระยะวางผลที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ อยู่ที่ แปดร้อย เมตร สำหรับเป้าหมายขนาดเล็ก หรือเป้าหมายบุคคล ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการความแม่นยำในระยะไกล เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operate พร้อมกลไกหมุนลูกเลื่อน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การยิงเป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำ ระบบกึ่งอัตโนมัติของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ช่วยให้พลซุ่มยิงสามารถยิงได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องดึงลูกเลื่อนแบบ Rifle Bolt Action ส่งผลให้มีความเร็วในการยิงที่สูงขึ้นในสถานการณ์ที่กดดัน หนึ่งในจุดเด่นของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ คือการออกแบบที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง ตัวพานท้ายสามารถปรับความยาวได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ทำให้พลซุ่มยิงสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับขนาดร่างกาย และสไตล์การยิงได้ง่าย มาพร้อมระบบรางแบบ ยู อาร์ เอ็กซ์ Modular Rail System ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้หลากหลาย เช่นกล้องเล็งระยะไกล กล้องมองกลางคืน และเลเซอร์วัดระยะ นอกจากนี้ยังมีปลอกลดแสง และตัวเก็บเสียงแบบดั้งเดิมของ เค เอ ซี แบบครอบปลอกลดแสงที่ยาวถึง สิบสี่ นิ้ว ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการพรางตัวในภารกิจลับ หรือสถานการณ์ที่ต้องการความเงียบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในทุกสถานการณ์ ตั้งแต่การยิงเป้าหมายระยะไกลในพื้นที่เปิดโล่ง ไปจนถึงภารกิจในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ด้วยแมกกาซีนที่สามารถบรรจุกระสุนได้ สิบถึงยี่สิบ นัด ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องการการยิงต่อเนื่อง ระบบกลไกที่ทนทานและเชื่อถือได้ ช่วยให้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามารถทำงานได้ดี แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย เช่นทรายและฝุ่นในอัฟกานิสถาน หลังจากการพัฒนาเสร็จสมบูรณ์ กองทัพบกได้เริ่มส่งมอบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้กับหน่วยปฏิบัติการจริง เช่น Task Force Fury ซึ่งเป็นหน่วยแรกที่ได้นำ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปใช้ในอัฟกานิสถาน ความสำเร็จในการใช้งานในหน่วยนี้ช่วยเป็นเครื่องการันตีว่า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไม่เพียงแต่มีความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ แต่ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของคนซุ่มยิง ในสถานการณ์ที่ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็วและคล่องตัว นอกจากกองทัพบกแล้ว นาวิกโยธินสหรัฐยังเป็นอีกหนึ่งเหล่าทัพที่ได้จัดซื้อ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้าประจำการ โดยนาวิกโยธินต้องการนำ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาแทนที่ เอ็ม เค สิบเอ็ด Mod ศูนย์ และ เอ็ม สามสิบเก้า Enhanced Marksman Rifle ซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้อยู่ก่อนหน้า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีข้อได้เปรียบรุ่นเหล่านี้ในด้านความสามารถในการปรับแต่งด้วยระบบรางแบบ ยู อาร์ เอ็กซ์ ที่ทำให้การใช้งานหลากหลายขึ้นนอกจากนี้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยังถูกปรับใช้ให้เป็นส่วนหนึ่งของอาวุธที่ช่วยสนับสนุนหน่วยลาดตระเวนและปฏิบัติการในพื้นที่โล่งเช่นในทะเลทรายและพื้นที่ภูเขา นอกเหนือจากกองทัพบกและนาวิกโยธิน หน่วยรบพิเศษของสหรัฐเช่น Delta Force และ Navy SEAL ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เข้าประจำการ เนื่องจากคุณสมบัติที่เหมาะกับการปฏิบัติการพิเศษ เช่นการซุ่มยิงระยะไกล การปฏิบัติการในเวลากลางคืน และการตอบสนองต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ซึ่งการใช้งานในหน่วยรบพิเศษเหล่านี้ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการปรับปรุง เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้ทันสมัยขึ้น หลังจากการใช้งาน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS ในสงครามสำคัญอย่างอัฟกานิสถานและอิรัก ประสิทธิภาพของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ได้รับการยกย่องอย่างมาก อย่างไรก็ตาม สงครามยุคสมัยใหม่ยังคงเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านยุทธวิธีและเทคโนโลยี ซึ่งกองทัพสหรัฐได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาอาวุธรุ่นนี้ให้ตอบโจทย์สนามรบที่มีความซับซ้อนมากขึ้น จึงนำไปสู่การอัปเกรดและพัฒนารุ่นใหม่ๆ ได้แก่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม และ เค หนึ่ง ในปี สองพันสิบหก กองทัพสหรัฐได้เลือก Heckler and Koch ผู้ผลิตอาวุธจากเยอรมัน เป็นผู้พัฒนารุ่นปรับปรุงของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในชื่อ Compact Semi-Automatic Sniper System หรือ ซี เอส เอ เอส เอส หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ด้วยมูลค่ากว่า สี่สิบสี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ จุดเด่นสำคัญที่สุดของรุ่นนี้คือการลดน้ำหนักและขนาดให้เล็กลง โดยไม่ลดทอนความแม่นยำ โดยรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานในพื้นที่เมือง และภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวสูง เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง มีน้ำหนักลดลงเหลือเพียง สี่จุดเก้า กิโลกรัม และมีความยาวเพียง เก้าร้อยสิบสี่ มิลลิเมตร เมื่อผ่านท้ายพับ ซึ่งเหมาะสำหรับการพกพาและใช้งานในพื้นที่จำกัด ระบบของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ได้รับการพัฒนาจาก Heckler and Koch ที ยี่สิบแปด ซึ่งใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operate ที่ช่วยลดแรงถีบของปืน ทำให้การยิงซ้ำมีความเสถียรและแม่นยำยิ่งขึ้น โดยกระสุนที่รองรับยังคงเป็น เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต้ ซึ่งมีความแม่นยำและระยะวางผลที่เหมาะสำหรับการซุ่มยิง นอกจากนี้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ยังมาพร้อมกับรางติดอุปกรณ์เสริมแบบใหม่ที่ช่วยให้ทหารสามารถปรับแต่งปืนได้ตามความต้องการ เช่นการติดตั้งกล้องเล็งระยะไกล ไฟฉาย และตัวเก็บเสียง ทำให้อาวุธรุ่นนี้ได้รับความนิยมจากหน่วยรบพิเศษ และหน่วยรบที่ต้องปฏิบัติการในพื้นที่เมือง
Okay, so we shot five twenty, so you
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองทัพสหรัฐได้เปิดตัว เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เอ สอง ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดจาก เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่นเดิม ภายใต้สัญญา มูลค่ากว่า สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพในด้านความเสถียร และการใช้งานในสนามรบยุคใหม่ โดย เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ สอง ใช้ระบบรางแบบ M-Lock ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการติดตั้งอุปกรณ์เสริม และปรับปรุงระบบแก๊สใหม่เพื่อลดแรงถีบ และเพิ่มความแม่นยำในการยิงน้ำหนักของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ สอง ลดลงเหลือ สี่จุดแปด กิโลกรัม ซึ่งใกล้เคียงกับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เอ หนึ่ง แต่โครงสร้างได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรง และเหมาะสมกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่นการต่อสู้ในภูมิประเทศที่ท้าทาย หรือพื้นที่เมือง นอกจากนี้ระบบกลไกที่ถูกปรับปรุงใหม่ ยังช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในสถานการณ์ที่ต้องการการยิงซ้ำอย่างต่อเนื่อง
Yeah, more so.
หนึ่งในแนวโน้มสำคัญของการพัฒนาอาวุธซุ่มยิงในยุคปัจจุบัน คือการรองรับกระสุนที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เอ สาม ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับกระสุนขนาด หกจุดห้า มิลลิเมตร ครีตมัว ซึ่งมีพิสัยการยิงที่ไกลกว่ากระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร และมีแรงถีบน้อยกว่า ทำให้เหมาะสำหรับการซุ่มยิงระยะไกลในสถานการณ์ที่ซับซ้อน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เอ สาม มาพร้อมกับลำกล้องที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยมีให้เลือกทั้ง สิบสี่จุดห้า และ ยี่สิบสอง นิ้ว เพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ระบบกลไกของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ สาม จะได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความเสถียรและลดการสะบัดของปืนในขณะยิง นอกจากนี้จะมีการปรับปรุงระบบรางและพานท้ายเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน มาในรุ่นสุดท้ายใน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เค หนึ่ง เป็นชุดอัปเกรดที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับหน่วยรบพิเศษ เช่นกองบัญชาการรบพิเศษ หรือ ยู เอส โซคอม โดยมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มสมรรถนะของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่นเดิม ชุดอัปเกรดนี้ประกอบด้วยการปรับปรุงลำกล้องให้รองรับกระสุน หกจุดห้า มิลลิเมตร คลีตมัว รวมถึงการเพิ่มพานท้ายแบบ บี ไฟว์ System ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่น เค หนึ่ง ยังมีลำกล้องให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ สิบสี่จุดห้า จนไปถึง ยี่สิบสอง นิ้ว เพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจที่แตกต่างกัน เช่นการยิงระยะไกล หรือการปะทะในพื้นที่จำกัด การปรับปรุงนี้ช่วยให้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เค หนึ่ง กลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับหน่วยรบพิเศษที่ต้องการอาวุธที่มีความยืดหยุ่นและสมรรถนะสูง จากการพัฒนาที่ต่อเนื่องและความสำเร็จในสนามรบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS มันได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามันเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่ทั้งทรงพลังและน่าเชื่อถือที่สุดในยุคปัจจุบัน แม้ว่ารุ่นดั้งเดิมของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะถูกปรับปรุงและพัฒนามาเป็นรุ่นต่างๆ เพื่อรองรับเทคโนโลยีและยุทธวิธีที่เปลี่ยนไป แต่รากฐานที่แข็งแกร่งของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้อาวุธรุ่นนี้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง ในอนาคต เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ และรุ่นปรับปรุงมีแนวโน้มที่ยังคงใช้งานอยู่อย่างแพร่หลายในเหล่าทัพของสหรัฐ รวมถึงในหน่วยรบพิเศษ ด้วยการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการใหม่ๆ เช่นการรองรับกระสุนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น การพัฒนาเทคโนโลยีลดน้ำหนัก และการเพิ่มขีดความสามารถในการซุ่มยิงระยะไกล นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ อาจถูกพัฒนาให้ผสานกับระบบอัจฉริยะ เช่นการใช้ เอ ไอ ในการประเมินเป้าหมาย หรือการปรับแต่งกล้องเล็งอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในสนามรบยุคดิจิทัล ท้ายที่สุด เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธ แต่ยังเป็นตัวแทนของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านการซุ่มยิงและยุทธวิธีสงคราม มันคือเครื่องยืนยันถึงบทบาทของเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงความแม่นยำ ความรวดเร็ว และความยืดหยุ่นเข้าไว้ด้วยกัน และแน่นอนว่าเรื่องราวของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะยังคงถูกเล่าขานในฐานะอาวุธที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของการซุ่มยิงในสนามรบสมัยใหม่ และนี่ก็คือเรื่องราวของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS หนึ่งในอาวุธที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์สงคราม หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเราหวังว่าคุณจะติดตามเรื่องราวของสุดยอดอาวุธสงครามในคลิปต่อไป วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ